ครับทุกคนครับตอนนี้เจ้าที่กำลังเก็บข้าวเก็บของเนาะ มาดูกันว่าจะ เต็นท์เนี่ยรู้สึกว่าจะย้ายไปไหนนะฮะ นะตอนนี้ ปลัดนะฮะ ขออภัยครับสารวัตรกำนันนะคุณสิพากันย้ายนะครับ
แล้วข้าเป็นประเด็นอีก
ย้ายเต็นท์นะ ย้ายเต็นท์ไปตรงไหนเนาะนะมาดูกัน เอาเบลขากล้องมา จับแต่นี้นะ จะย้ายเต็นท์ไปไว้บนคูนะรู้สึก มันคูคันคูด้านนู้นนะเพราะว่า เต็นท์จากอบตนะครับ ค่อนข้างจะ การเดินทางนะ ประมาณนั้นก็เลยจะย้ายไปไว้ตรง คูน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะยกช่วยเขานะ รอเต็นท์ก่อน
ถ้าเราทำหมุนชนลม ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน
เดี๋ยวผมจะช่วย <coughs> เจ้าที่เขาเก็บนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอาวันนี้การค้นหายังคงดำเนินต่อไปนะครับ แล้วก็ ยังส่อแววนะยังไร้วี่แววขออภัย เนี่ย ยังไร้วี่แววที่จะเจอตัวน้อง
ไอ้ก้อนทำไงอ่ะให้ก้อนแบบไอ้ก้อนเดินกลับไปได้ไหม
ไม่เธอไปเลยช่วยกันยกเต็นท์ เดี๋ยวจะช่วยทางเจ้าที่อบต ย้ายเต็นท์นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าในบริเวณนี้อาจจะมีการแบบว่าการสัญจร รถสูงเนี่ยมันจะติดเต็นท์
สวัสดีครับ
แล้วก็ ค่อนข้างลำบากทีนี้จะย้ายไปอยู่อีกฝั่งโน้นนะ
ถนนเนี่ยปัญหาเลย
ซึ่ง มีอยู่สองกรณีที่แรกเจ้าที่เขาก็บอกว่าอาจจะเก็บนะอาจจะเก็บ แต่ว่าทีนี้นะ พอเขารู้ว่าผู้สื่อข่าวยังอยู่เนาะก็เลยหรือยูทูบเบอร์ยังอยู่ ก็จะย้ายไปฝั่งโน้น นะย้ายบนคันดินด้านโน้นนะแล้วก็จะช่วยกันยก เพราะว่า นะกลางวันเนี่ยค่อนข้างร้อนถ้าไม่มีเต็นท์เนี่ยนะอยู่กันอันนี้อยู่นะครับไม่มีที่พักเนาะ ตอนนี้เรามีกันอยู่1 2 3 4 4 คน
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
4 คนขาดอีก
คนเยอะว่ากูกลับไว้ให้ เพชรช่วยยกขาเต็นท์หน่อย เอาอันนั้นวางไว้ก่อนวางไว้นี่วางไว้นี่ เดินหมุนขึ้นไปบน กูยอมขาไกล เพชรไปข่าวรถ เฮ้ยเดี๋ยว
มาเยอะเลยตอนนี้
เฮ้ยเดินสวัสดิ์เดินไม่ได้เดี๋ยวเบี้ยงยังไงอะเพชรยกโต๊ะนี่มาหน่อยก่อนเพชรเดี๋ยวตรงนี้เดินไม่ได้ เอาตั้งไว้ก่อน
ครับผมพ่อระวังนะเดี๋ยวปวดหลังอีกนะ พ่อถ้าไม่ไหวให้ก็ยกนะเพราะว่าพ่อมี
ไหวไม่ไหวเบาๆอยู่ลูกไม่ไหว
ไหวไหมเนี่ย
นี่ต้องหมุนไปแล้วแหละ สวัสดิ์ยืนเฉยๆก่อน เนี่ยเดินได้ป่ะเดินลงไปข้างล่างเลย
พ่อไหวไหมเนี่ย พ่อกลัวพ่อแบบว่าปวดหลังอีกอะ
เตี้ยก็ไม่เป็นไร
อ่ะงั้นเพชรลุยต่อ เพราะว่าอ่ะ
เอาละครับ
งั้นไป
พ่อปวดหลังอีกเดี๋ยว
พี่หวัดไหวบ้าง
อาการหนักแน่
เดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
ให้เพชรยกคนมาเยอะแล้ว อ่ะย้ายเต็นท์ครับตอนนี้ จะไปไงต่อมาดูกัน
เฮ้ยระวังด้วยเฮ้ยเนี่ยลงไหมเนี่ยลงอีก ลงอีก ข้าวช่วยพี่กับปากกานี่
ถอยก่อน นี่ฮะ
พอแล้วตั้งเลย
อ่ะน่าจะเป็นจุดนี้นะฮะ
ไปอีกเมตรอีกเมตร
เพราะว่าตรงสะพาน ก็จะ อันนี้หน่อยนึงนะครับก็เลยต้องย้ายนะ นี่ครับ ย้ายเต็นท์นะฮะ
เป็นไงบ้างครับยกเต็นท์
เบาดิ
ระวังปวดหลังนะ เบาดีไม่ได้ออกแรงเลย โอ้โห
ยกอยู่แหมแต่ว่า
อ๋อ
ลูกเขาห่วงเขากลัวเราปวดหลังก็เลยเปลี่ยนให้เจ้าเพชรไปแทน เอาย้ายเต็นท์แล้วครับตอนนี้ ย้าย ตรงนี้ใหม่นะครับเพราะว่า กลัวการกีดขวางเนาะ การจราจรเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะอยู่หรอกเพราะว่า ไว้เป็นกองอำนวยการ ไว้เป็นที่พักนะระหว่างที่ค้นหาเหนื่อยนะฮะ นี่คือบรรยากาศรอบเย็นครับทุกคน
ยามเย็น ต่อครับผม นี่ ตามติดเกาะติดข่าวดังเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่เนาะเพราะว่า ยังหาน้องไม่เจอวันที่ 29 แล้ว ก็พูดง่ายๆว่าทำทุกวิถีทางแล้วจริงๆ แต่ก็ยังไม่เจอนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวต้องรอทางเจ้าหน้าที่เนาะ
ดูเห็นไหมท่อน้ำไหลน้ำไหลเห็นไหม
ครับ
นั่นสิ
อ๋อชี้ดูน้ำไหล
ไหล
อ๋อโอเคเห็นแล้ว นะครับเดี๋ยวต้องรอทางเจ้าหน้าที่นะครับแจ้งมาว่า จะเอายังไงกันต่อนะครับ ผมก็ รอ standby อยู่ในพื้นที่
เคลียร์พื้นที่
เพื่อการน้ำอะไรก็
เคลียร์พื้นที่ฮะย้ายกองอำนวยการออกจากสะพาน
ต้องย้ายกองอำนวยการไปไว้ตรงนี้ก่อน แล้วสัญจรไปมาจะได้สะดวก
เป็นไงบ้างกล้องเหนื่อยไหมลูก
น้องก็น่ารักมากที่เป็นห่วงสุขภาพของพ่อดีแล้วที่ทำหน้าที่ของลูกสุดยอดมากค่ะครับผมก็ไม่ห่วงพ่อครับกลัวพ่อปวดหลังอีกครับผมก็ต้องเป็นห่วง
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ